สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยค่ะ เราก็มาพบเจอเจอกันนะคะ หลังจากหลังหวยออก หลังแนวทางตัวเลขออก วันนี้วันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แนวทางก็มาเริ่มมากันอีกนะคะ เอฟ ซี ที่รักคะเหมือนที่ เย็นจิตพรเทวีได้พูดกับท่านนะคะว่าคนเรานั้นขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาไม่มีใครที่จะ ไม่มีใครที่จะไม่มีความผิดหวังและไม่มีใครจะ ไม่มีความสมหวังนะคะมันมีทั้งผิดหวังและสมหวังคละเคล้ากันไปมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเป็นเรื่องของธรรมดาหรือหรือว่าธรรมชาติสร้างสรรค์มานะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะของชีวิตมนุษย์เรานะคะ มีทั้งสมหวังมีทั้งไม่สมหวังมีทั้งร้องไห้มีทั้งดีใจนั่นแหละค่ะท่านพิจารณาดูดีๆเหมือนกับมีขาวมีดำ มีต่ำมีสูงมีรวยมีจน <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขก็เหมือนกัน นะคะ แนวทางตัวเลขก็เหมือนกันนะคะ บางทีเราเห็นอยู่ก็ไม่เอาอ่ะขนาดสาวดำไปซื้อ แต่แต่ไม่รู้เรื่องอะไรกับนั่นหรอกคือคือคือไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้หยิบไม่ได้เอานะคะก็ไปเอาตัวอื่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นซะอย่างนั้นแหละนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องเสียใจกับห้ามเสียใจนะคะเพราะว่า ถ้าเราเสียใจมันจะทำให้เราอ่อนแอนะคะ ถ้าเราเสียใจ เราต้องอ่อนแอแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งนะคะ ก่อนที่คนอื่นจะให้กำลังใจเราเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ อย่าไปหวังว่าเออขออยากได้กำลังใจจากคนนั้นคนนี้เราต้องให้กำลังใจเราก่อนนะคะตั้งสติให้กำลังใจเราก่อนนะคะก่อนที่เราจะรอ น้ำใจ จากคนอื่นที่ให้เรา ก็เป็น ส่วนผสมเพิ่มเติมเต็มอิ่มของความที่ทำให้ร่างกายเข้มแข็งทำให้จิตใจเข้มแข็งสู้กันอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็คนที่ไม่ถูกฟังเย็นจิตพอดีพูดแล้วให้ นะคะ ให้ให้ให้ตั้งสติไว้เลยว่าที่สาวดำพูดเนี่ย เป็นแบบนี้และอย่างนี้จริงๆชีวิตมนุษย์เรา ค่ะ ปู่ชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมิชัดเจนนะคะ ที่ทุกที่ทุกทางทุกไหนก็แล้วแต่ก็ชัดเจนหมดนะคะ ปู่ปู่ชัยภูมิเข้าสี่งวดติดนะคะตามตามปู่ในป่าช้าจะจะจะถึงแล้วนะคะคือปู่ในป่าช้านะปู่ในป่าช้านั้นห้างวดติดงวดที่หกหลุดนะคะปู่ในป่าช้านะคะก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ เอฟ ซี ที่ดูที่ฟังเย็นจิตพอทีพูดก็คงจะรู้เห็น กันอย่างแน่นอนนะคะจริงใจ นะคะไม่ใช่จริงโจ้จริงใจพูดจริงทำจริงเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าหลุดก็คือหลุดนะคะ ปู่ชัยภูมิกับสามสี่เก้าและห้าศูนย์งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดที่ผ่านมานะคะสามเก้าสี่ สามเก้าเก้าสี่สามสี่ห้าเก้าห้าศูนย์และศูนย์สามค่ะนะคะปู่ชัยภูมิก็เข้าเต็มๆมางวดนี้ท่านมาแล้วเราก็มาตามกันเลยนะคะ อ่า เอาเอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวดูคุณแม่จัดเอง เราก็มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของ ปู่ชัยภูมิในงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็มาตามต่อกันเลยนะคะ ปู่ให้มาแล้วจะเข้าไหมเป็นงวดที่ห้าไหมนะคะ งวดที่ห้านะคะ ปู่จะเข้าไหมนะคะ ปู่ชัยภูมิค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ลุ้นกันต่อ งวดนี้จะผ่านหรือเปล่านะคะ ปู่ชัยภูมิ งวดนี้นะคะ เป็นงวดที่ห้า จะผ่านด่านไปได้หรือเปล่านะคะ อ่า นี่ค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน นี่คืองวดที่ผ่านมากรกฎาคมนะคะ ก็เข้าที่ศูนย์สามตรงๆค่ะ ปู่ชัยภูมินะคะ งวดนี้มาแล้ว เอาวางแบบนี้ใช่ไหมอ่า จะเห็นหมดไปละ เอาแบบนี้ไหมหรือแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ แบบนี้ดีกว่านะคะอ่ะ ชัดเจนดีนะคะ งวดที่ผ่านมาอันนี้นะแคปแคปดูไว้จะได้รู้ว่างวดที่ผ่านมาเข้านะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเอามางวดนี้ค่ะ มางวดนี้ค่ะสำหรับ ปู่ชัยภูมินะคะ ท่านให้มาสามตัวบนแปดศูนย์สี่ และเจ็ดสองค่ะ งวดนี้จะเข้าไหมถ้าเข้างวดนี้ก็ถือว่าเข้าห้างวดติดนะคะ บนล่างค่ะมีแปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดสองค่ะปู่ชัยภูมินะคะขอทุกท่านโชคดีแคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะว่างวดนี้ จะเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางของ ปู่ชัยภูมิค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้ ตามต่อกันนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะทุกท่าน